สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ วันนี้พบกับเลาะเบิ่งบ้านนะคะ เป็นรายการที่จะพาทุกๆท่านมาชมบ้านดีๆ สวยๆ โดนๆ ในเมืองขอนแก่นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ฟ้าก็พาทุกๆท่านมาอยู่ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ซึ่งสวยๆมากๆเลยล่ะค่ะ บ้านที่ฟ้าจะพาทุกๆท่านมาชมนะคะ เป็นบ้านในพื้นที่ 47 ตารางวานะคะ 3 นอน 3 น้ำนะคะ แล้วก็เป็นบ้านหัวมุมด้วยไม่ติดกับใครและเป็นอิสระของตัวเองมากนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมบ้านตัวจริงเนี่ยฟ้าขอพูดถึงจุดที่ฟ้ากำลังเดินอยู่นะคะ จุดที่ฟ้ากำลังเดินอยู่นี่ก็คือลาน jogging track นะคะ สามารถวิ่งได้รอบบึงเลยในโครงการนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ฟ้าก็จะพาทุกๆท่านมาชม สโมสรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ หลังจากที่ฟ้าได้บอกไว้นะคะ ว่าจะพามาชมสโมสรนะคะ และนี่ก็คือสโมสรนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะให้ดูรอบๆด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ กว้างแล้วก็ใหญ่มากๆ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่สามารถมองเลคฝั่งนู้นได้นะคะ แล้วที่เราเดินผ่านมาตะกี้นี้นะคะ ก็คือเป็นห้องอ่านหนังสือหรือห้องนั่งเล่นที่เป็นกระจกยาวขึ้นไปเลยนะคะ โปร่งแล้วก็โล่งสบายมากๆ ส่วนทางด้านข้างบนนะคะ ก็จะเป็นห้องฟิตเนสค่ะ มันเหมาะสำหรับสาย healthy มากๆนะคะ และอ้อลืมบอกไปค่ะว่าหมู่บ้านนี้ชื่ออะไร นี่คือเลคนคราค่ะ ไปชมกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านเลคนครากันนะ อยู่ซอย9
อยู่ซอย9
อือหือ ถึงแล้ว บ้านที่เรา
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ มีน้องหมาด้วย โรงจอดรถเนี่ยก็จะเป็นขนาดกว้างจอดรถได้ประมาณ 2 คันนะคะ โดยตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำเป็นโรงจอดรถได้อีกเช่นเคยค่ะ ได้เช่นกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะพามาดูรอบๆตัวบ้านเลยนะคะ บ้านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบ้านที่อยู่หัวมุมนะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นตัว L นะคะ เดี๋ยวมาชมมุมนี้กันเลยดีกว่า มุมนี้เนี่ยนะคะ ถ้าสังเกตได้เลยเนี่ยว่าจะเป็นมุมลึกเข้าไปนะคะ ถ้าคุณลูกค้าหรือว่าท่านใดซื้อไปนะคะ สามารถทำเป็นสวนขนาดย่อมๆได้เลยนะคะ สามารถนั่งทำงานหรือว่าจิบกาแฟตอนเช้าได้เพราะว่า ตรงทางนี้เนี่ยก็จะบังแดดให้ท่านด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาชม ทางต่อไปเลยดีกว่าค่ะ มุมนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมข้างๆบ้านนะคะ จัดสวนได้เช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่ชอบดอกไม้ต้นไม้หรือแบบเอากระถางต้นไม้มาวางเรียงไว้สวยๆก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็น มุมที่เปิดเข้าไปในบ้านได้ แล้วก็ในบ้านออกมาข้างนอกได้นะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นลานซักล้างนะคะทำต่อเติมได้นะคะ เป็นปูพื้นกระเบื้องหรืออะไรก็ได้ แล้วก็สังเกตได้เลยนะคะ ถ้าทำเป็นลานซักล้างแบบว่าจริงๆจังๆเนี่ยก็ ตากผ้าได้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูที่ต่อเนื่องมาจากห้องครัวในตัวบ้านนะคะ ออกมาตรงลานซักล้างได้นะคะ มุมนี้เราก็สามารถต่อเติมทำเป็นสวนหรืออย่างที่ฟ้าบอกไปข้างต้นนะคะ ก็คือ สามารถต่อเติมเป็นโรงจอดรถได้ จอดบิ๊กไบค์จอดมอไซค์หรือจอดจักรยานอะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สังเกตได้เลยว่าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับใส่รองเท้าค่ะ ใส่รองเท้าได้หรือว่า จะจัดเป็นที่วางต้นไม้อย่างนี้ก็ได้นะคะ โอเค ไปชมตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เราก็เข้ามาอยู่ในตัวบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุม นะคะสำหรับนั่งเล่นดูทีวีหรือว่า Netflix นะคะ โอเคค่ะ สังเกตได้เลยว่าเจ้าของบ้านนี้น่าทางจะชอบต้นไม้นะคะ โอเคค่ะ ส่วนในมุมนี้นะคะก็คือมุมทานอาหารค่ะทานข้าวนั่นเอง ตรงนี้ ก็คือตรงที่ต่อออกไปนะคะ ข้างๆบ้าน สวยมากๆ แล้วก็สว่างมากๆ งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องครัวกันดีกว่านะคะ ก่อนที่จะไปห้องครัวดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำเนี่ย ใช้ได้จริงนะคะ สุขภัณฑ์ครบถ้วนค่ะ สวยงามมาก ต่อไปเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็จะต่อจาก ออกไปได้ค่ะ ก็จะออกไปตรงลานซักล้างข้างนอกนี้นะคะ ทำครัวไปก็สามารถเปิดได้นะคะ ลมเย็น ต่อไปนะคะ เราจะไปดูชั้น2กันค่ะ อ๋อ ก่อนจะดูชั้น2 ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมากๆนะคะ ขอแง้มนิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค งั้นเราไปดูชั้น2กันดีกว่าค่ะ ก็จะเป็น ราวบันไดที่ทำมาจากไม้นะคะ โอเค เราจะเริ่มจากห้องนอนกันเลยดีกว่า เพราะว่าอะไร ทุกๆคนชอบห้องนอน ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนขนาดกลางนะคะ ที่ มีหน้าต่างโปร่งโล่งสบายค่ะ ผ้าม่านนี่ก็แถมนะคะ ต่อไปค่ะ ห้องต่อไปอันนี้ก็เป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเจ้าของบ้านตอนนี้เนี่ยทำเป็น ห้องทำงาน หรือว่าใครที่เป็นแกรมเมอร์ก็ทำเป็น stream ได้นะคะ มีแอร์ทุกห้องนอนนะคะ บอกไว้ก่อนเลย แถมค่ะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำตรงนี้เนี่ย เป็นห้องน้ำแบบว่าแยกนะคะ เปิดเข้าไปอย่างนี้ โอเค เป็นกระจกนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ สะดวกสบายไม่เลอะนะคะ ห้องนอนใหญ่ค่ะ เข้ามาได้เลย ห้องนอนใหญ่ก็จะกว้างพื้นที่เยอะนะคะ มีแอร์นะคะผ้าม่าน2ชั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราแถมให้หมดเลยนะคะ เท่าที่เห็นเราแถมหมด ข้อดีของบ้านหัวมุมนี้นะคะ ก็คือสามารถเปิดหน้าต่างออกไปได้ แล้วก็ไม่ติดใครด้วยค่ะ เห็นวิวข้างนอกนะคะ เขียวขจีนะคะ อาจจะเขียวขจีกว่านี้ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ขนาดไซส์ใหญ่ อันนี้ก็แถมให้เหมือนกันนะคะ ต่อไปก็คือ walk-in closet ค่ะ walk-in closet ก็คือตรงนี้เลย อาบน้ำหรือว่าจะอะไรก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็แถมนะคะ แถมให้ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวอีกต่างหากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกที่กั้นนะคะ ไม่ให้น้ำเนี่ยกระเด็นออกมานะคะ โดนส่วนอื่นๆ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยว เราไปสรุปบ้านนี้กันเลยดีกว่า ไป โอเคค่ะ เราจะมาสรุปกันนะคะว่า บ้านเนี่ยให้อะไรบ้างนะคะ ที่ได้แน่ๆเลยนะคะ ก็คือส่วนกลางของหมู่บ้านนะคะ มีฟิตเนสนะคะสระว่ายน้ำในสโมสรนะคะ แล้วก็ ลานวิ่ง jogging track นะคะ Security ก็มีคีย์การ์ดนะคะเข้าออกนะคะ แล้วก็มีรปภ 24 ชั่วโมง ซึ่งปลอดภัยมากนะคะ แล้วก็กล้องวงจรปิดอีก ที่นี่เนี่ยจะเข้มงวดไปไหนก็ไม่รู้นะคะ <laughs> สรุปตัวบ้านกันเลยดีกว่านะคะ ให้อะไรบ้างทุกคนต้องอยากจะรู้แน่ๆ เริ่มจากที่ดินก่อนนะคะ พื้นที่ดินเนี่ยอยู่ที่ 47.5 ตารางวานะคะ บ้าน 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องใหญ่ห้องน้ำในตัวนะคะ ของแถมก็มีแอร์นะคะ แอร์ 3 ตัวเฟอร์นิเจอร์ในบ้านทั้งหมดให้หมดเลยนะคะ ยกเว้นเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นทีวี ตู้เย็น ไมโครเวฟ แล้วก็ของใช้ส่วนตัวของเจ้าของบ้านนะคะ ทั้งหมดเนี่ยยกออกนะคะ อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นี้ ส่วนเรื่องราคานะคะ จะอยู่ที่ 3,690,000 บาทเท่านั้นนะคะ เน้นย้ำว่าเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ทราบทำเลเนี่ยไปดูกันเลยค่ะ โอเค พูดถึงทำเลนะคะ ตรงนี้ก็คือ หมู่บ้านเลคนครานะคะ อยู่แถวๆร.8 ไปมข.และสนามบิน 5 นาที ไปเซ็นทรัลเพียง 10 นาทีนะคะ ก็คือ ใกล้มากๆเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ขอฝากเพจขายบ้านมือสองขอนแก่นเวอร์นี้ตรงนี้ด้วยนะคะ เพจและ YouTube เนี่ยเป็นช่องเดียวกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0926756363 พี่วุฒินะคะ อีกเบอร์หนึ่งก็คือ 0818703517 พี่ตะนอยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เจ้าของบ้านให้ค่ะ